สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำกล้วยฉาบรสเค็มนะคะ ของบ้านระเบียงขาวนะคะ ด้วยวิธีการง่ายๆค่ะ วัตถุดิบก็จะมีกล้วยน้ำว้าที่แก่จัดนะคะ เราควรเลือกกล้วยที่มีที่แก่จัดค่ะ เพราะจะทำให้เวลาทอดกล้วยออกมาแล้วกล้วยมันจะกรอบหวานและจะมีสีสันที่สวยงามนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยค่ะนำกล้วยมาปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็นำกล้วยที่เราปอกเนี่ยไปแช่ในน้ำเกลือหรือน้ำมะนาวก็ได้นะคะ เพื่อไม่ให้ผิวของกล้วยค่ะ มีสี มีสีดำค่ะ จากนั้นก็นำกล้วยมาล้างน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นก็นำกล้วยนะคะมาขวานเป็นชิ้นๆ แล้วก็ตั้งกระทะนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนจัดค่ะ แล้วเราก็นำกล้วยนะคะ ที่เราขวานไว้อะค่ะ ลงไปทอด พลิกไปพลิกมานะคะ ไม่ให้เพื่อไม่ให้กล้วยมันติดกันนะคะ พอกล้วยมีสีเหลือง มีสีเหลืองทองนะคะ ก็ตักขึ้นมาพักน้ำพักให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นพอกล้วยสะเด็ดน้ำมันนะคะ เราก็เอามาโรยเกลือค่ะ พักให้เย็นแล้วก็แพ็คใส่ถุงได้เลยค่ะ